9 เทคนิคโพสต์ให้ปังดังด้วย Facebook ค่ะ ถ้าใครอยากจะรู้นะคะว่าเราควรจะโพสต์ Facebook ยังไงดี ถึงจะปัง ถึงจะเป็นโพสต์ที่มีประสิทธิภาพนะคะ วันนี้จะก็มี 9 เทคนิคง่ายๆค่ะ มาเล่าให้ฟังค่ะ ฟังเหมือนเยอะเนอะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำได้ง่ายๆเนอะสามารถนำเอาเทคนิคพวกนี้นะคะ ไปปรับปรุงไปปรับใช้กับโพสต์ของเราได้เลยค่ะ เทคนิคข้อที่1นะคะ นั่นก็คือการสร้าง conversation ในเพจนะคะ หรือการสร้างการทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้มีเกิดการมีส่วนร่วมในเพจของเรานะคะ ซึ่งการโพสต์ในเพจนะคะ สามารถที่จะโพสต์ได้ทั้งแบบวิดีโอ แบบรูปภาพ แบบข้อความ และที่สำคัญนะคะ ก็ควรที่จะมีเป็นรูปเป็นอัลบั้มคอนเทนต์ด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ให้เน้นเลยนะคะ ก็คือการโพสต์แบบวิดีโอนั่นเองนะคะ Facebook นะเขามีฟังก์ชันอะไรให้เรามานะคะ ให้เราใช้ทั้งหมดค่ะ อย่าโพสต์เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ ให้เราสลับกันโพสต์ไปค่ะ แต่เน้นเลยค่ะ เน้นเป็นวิดีโอค่ะ และข้อ 2 ค่ะ เราจะต้องโพสต์ในเวลาที่เหมาะสมค่ะ เวลาที่เหมาะสมก็คือเวลาที่แฟนเพจของเรานะคะ ออนไลน์อยู่เยอะๆนั่นเองค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าแฟนเพจเราออนไลน์ตรงไหน อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ อันนี้นะคะเราสามารถที่จะเข้าไปดูหลังบ้านเราได้ค่ะ โดยที่ให้เพื่อนๆนะคะ คลิกเข้าไปตรงข้อมูลเชิงลึกของเพจนั่นเองค่ะ และต่อไปค่ะเทคนิคข้อที่3นะคะ นั่นก็คืออย่าโพสต์อะไรที่ Facebook ไม่ชอบค่ะ หรืออย่าโพสต์สิ่งที่ขัดกับนโยบายของ Facebook นะคะ อย่างเช่นโพสต์ข่าวปลอมหรือว่า Fake News นั่นเองนะคะ อันนี้เนอะบางคนนะคะ พยายามที่จะโพสต์กระตุ้นให้คนมามีส่วนร่วมเยอะๆ ด้วยการสร้างข่าวปลอมขึ้นมาค่ะ อันนี้ห้ามทำเด็ดขาดนะคะ หรือว่าโพสต์อะไรที่เราแบบไปขโมยข้อมูลคนอื่นเข้ามาค่ะ บางคนหรือว่าบางเพจนะคะ อาจจะมีการแบบไปแอบดูดวิดีโอจากเพจอื่นมา แล้วก็มาโพสต์ในเพจตัวเองแบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่ได้นะคะ หรือว่าอะไรที่บางอย่างที่เป็นเหมือนข้อมูลทางการแพทย์แบบนี้ค่ะ ถ้าหากเป็นข้อมูลที่มันไม่มีหลักฐานสนับสนุนยืนยันที่ชัดเจนนะคะ ที่น่าเชื่อถือนะ ก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ก็คือให้เราโพสต์วิดีโอที่มีความละเอียดสูง และมีความยาวอย่างน้อย 3 นาทีขึ้นไปค่ะ Facebook นะคะ สนับสนุนให้เราค่ะใช้วิดีโอที่เป็นแบบ original ค่ะ หรือว่าเป็นวิดีโอเนอะที่เราอะค่ะสร้างขึ้นมาเองทำขึ้นมาเองค่ะ ไม่นิยมหรือว่าไม่ชอบนะคะ ให้เราแบบไปเอาวิดีโอคนอื่นมาโพสต์เนอะ แต่ถ้าหากว่าเราค่ะอยากที่จะเอาวิดีโอคนอื่นมาใช้บ้างอย่างเงี้ย ก็ทำได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไข อย่างเช่น เราอาจจะใส่เสียงพากย์เข้าไป อาจจะใส่ข้อมูลบางอย่าง หรือคำแนะนำหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพิ่มเติมเข้าไปไม่ใช่ว่าไปลอกเขามาหมดทั้งดุ้นเลยเนอะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะวิดีโอที่เป็นไลฟ์สดค่ะวิดีโอที่เป็นไลฟ์สดเนอะจะเป็นวิดีโอที่มีประสิทธิภาพมากกว่าคลิปวิดีโอทั่วไปค่ะซึ่งการไลฟ์สดนะคะจะสามารถเพิ่มการมีส่วนร่วมหรือ engagement นะคะได้มากกว่าคลิปวิดีโอปกติถึง 6 เท่าด้วยกันค่ะต่อไปข้อที่ 5 นะคะข้อที่ 5 ก็คือว่าเราจะต้องโพสต์อย่างสม่ำเสมอค่ะโดยที่ Facebook แนะนำนะคะว่าให้เรามีการโพสต์ค่ะวันละประมาณ 1-2 ครั้งค่ะอันนี้นะคะคือตัวเลขที่ Facebook แนะนำนะคะซึ่งสิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะต้องทำมันอย่างสม่ำเสมอค่ะไม่ใช่ทำทำหยุดหยุดนะคะข้อที่ 6 ก็คือว่าให้เรานะคะลองใช้ Facebook Group ร่วมด้วยค่ะก็คือว่าบางทีนะคะในเพจเราค่ะเราสามารถที่จะสร้างกลุ่มหรือว่ากลุ่มขึ้นมาได้นะคะซึ่งการมีกลุ่ม Facebook เนี่ยค่ะมันก็จะเหมือนเป็นการสร้าง community หรือว่าสร้างชุมชนขึ้นมาเนอะเพราะว่ากลุ่มใน Facebook เนี่ยค่ะมันเหมือนกับมีการสื่อสารทั้งสองทางอะค่ะหมายความว่าทั้งผู้ที่อยู่ในกลุ่มทั้งเจ้าของกลุ่มเนี่ยสามารถหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะโพสต์ได้ทั้งคู่เนอะแต่ว่าสมมุติเราพูดถึงในเพจแบบนี้ค่ะถ้าใน Facebook Page ใช่ไหมคะคนที่จะกำหนดคอนเทนต์ต่างๆหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะโพสต์เนี่ยก็ต้องเป็นเจ้าของเพจเท่านั้นค่ะแต่ถ้าหากเราสามารถที่จะเปิด Facebook Group ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะสามารถสร้างการมีส่วนร่วมของบรรดาแฟนๆของเราหรือคนที่กำลังติดตามเราอยู่เนอะให้เข้ามารวมกันอยู่เป็นชุมชนแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันอยู่ในกลุ่มได้ค่ะทีนี้ต่อไปนะคะข้อที่ 7 ก็คือว่าให้เรานะคะลงทุนบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะการลงทุนก็คือว่าให้เรามีการจ่ายค่าโฆษณาบ้างหรือว่ายิงแอดบ้างนะคะการยิงแอดนะคะไม่ใช่ไม่สำคัญนะการยิงแอดเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าเดี๋ยวนี้อัลกอริทึมของ Facebook นะคะทำให้เกิดการเข้าถึงอะค่ะค่อนข้างยากเพราะว่าเขาจะเน้นจากพฤติกรรมของผู้ใช้ Facebook ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราทำอะไรไปแล้วมันไม่ค่อยมีคนเห็นนะคะเราก็ควรที่จะต้องลงทุนนิดนึงค่ะด้วยการจ่ายค่าโฆษณาให้ Facebook บ้างนะคะเพราะว่าการจ่ายค่าโฆษณาไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้โพสต์ของเราหรือว่าคอนเทนต์ของเราค่ะเข้าถึงคนได้มากขึ้นนั่นเองนะคะทีนี้ต่อไปค่ะข้อที่ 8 ค่ะก็คือว่าเรานะคะจะต้องย้ำให้กับผู้ติดตามของเราหรือว่าแฟนเพจของเรารู้ว่าเขาอะค่ะจะสามารถติดต่อสื่อสารกับเราได้ทางไหนบ้างนะคะอย่างเช่นว่าเวลาที่เรามีคลิปอะไรแบบนี้ค่ะเราก็ควรจะบอกเขาด้วยว่าให้เขาทำยังไงต่อไปนะคะอันนี้เนะเราเรียกว่า call to action ก็ได้ค่ะอย่างเช่นว่าถ้าหากว่าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ให้ช่วยกันกดแชร์หรือว่ากดติดตามกับเพจนี้หรือว่าช่วยกันคอมเมนต์เพจนี้หรือว่าเราอาจจะบอกว่าให้เขานะคะช่วยกด see first ให้กับเพจของเราด้วยค่ะการกด see first นะคะก็จะทำให้เวลาที่เราโพสต์คอนเทนต์อะไรออกไปต่างๆแล้วอะค่ะเขาจะสามารถเห็นโพสต์ของเราได้ก่อนนะเวลาที่เปิดฟีดข่าวขึ้นมาค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะก็อย่าลืมกด see first ให้กับเพจจอยด้วยนะคะทีนี้ต่อไปค่ะมาถึงข้อสุดท้ายนะคะข้อที่ 9 ค่ะข้อที่ 9 อันนี้เนี่ยเป็นแบบว่าเคล็ดลับสำคัญมากๆเลยค่ะนั่นก็คือนะคะเราลองให้ทีมงานของเราค่ะ ลองที่จะแชร์คลิปหรือว่าโพสต์ของเราหรือว่าคอนเทนต์ของเราออกไปค่ะ เพราะว่ามันมีผลการวิจัยออกมานะว่าคนนะคะจะเชื่อถือคนอื่นค่ะมากกว่าเจ้าของเพจ สมมุติว่าจะเป็นเจ้าของเพจใช่ไหมแล้วจอยอะค่ะแชร์คลิปของตัวเองออกไปอย่างเงี้ยค่ะ คนจะมีความเชื่อถือน้อยกว่าการที่คนอื่นนะคะคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวจอยเนอะเป็นคนแชร์โพสต์หรือว่าแชร์คลิปเหล่านั้นออกไปค่ะ อันนี้มันก็เหมือนกับการบอกปากต่อปากนั่นเองเนอะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าหากว่าคุณมีทีมงานเนอะแบบว่ามีลูกๆหลานๆก็ได้อะเพื่อนๆก็ได้อะก็คือให้เขานะคะช่วยกันแชร์คลิปของเราออกไปค่ะ การที่ให้คนอื่นแชร์แทนตัวเราค่ะ มันจะได้ผลดีมากกว่าที่เราแชร์เองค่ะ โอเค และนี่นะคะก็คือทั้งหมด 9 เทคนิคนะคะ ที่จะโพสต์ยังไงนะคะ ให้เพจของเราดังและปังขึ้นนั่นเองนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันออกไปนะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆของคุณนะคะ จะได้รับความรู้ที่ดีๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจจอยไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวความรู้ดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อๆไปนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากพูดคุยกับจอยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าให้จอยสอนเรื่องไหนเนี่ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับ Joy Social Media Expert สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ บ๊ายบายค่ะ